เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมวันนี้เรากลับมาอยู่เกม Call of Duty อีกแล้วนะผมและวันนี้เป็น วันที่เขาอัปเดต season สามนะผมนั่นก็คือวันวันนี้ตอนนี้เวลาวันวันพฤหัสนะผมเวลาตีสามนะ ซึ่งเขาอัปเดตตั้งแต่ตอนประมาณเที่ยงคืนห้าทุ่มเที่ยงคืนนะผมแล้วก็ผมได้แอบไปเล่นมานิดหน่อย เออไม่นิดหน่อยเยอะเลยหลายชั่วโมงนะผมแล้วก็ มาอัดคลิปนี้ผมสอง patch เอ้ยสองซีซั่นนะ ก็อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาสำหรับซีซั่นนี้นะผมก็ gunfight นั่นเอง โอ้โหรอตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วนะสำหรับ gunfight นะผมเป็นการต่อสู้ระหว่าง สอง วี สอง นะผม max player นะสู้มันสลับฝั่งนะครับผม โอเคนะอันนี้หนุกนะค่อนข้างหนุกใครชอบเล่นสายซีเรียสตึงเครียดก็นอกจาก rank ก็มี gunfight นะครับน่าจะมันๆเลยน่าจะมีโหมด rank gunfight ด้วยป่ะไม่รู้นะ แล้วก็ มีโหมด night vision มาแล้วผม black black gold นะ โอเคโหมด night vision เข้ามาแล้วแล้วก็พวกโหมดแล้วก็พวกอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวขึ้นรูปคร่าวๆให้ตอนนี้นะผมหนึ่งสองสามนี่ แล้วก็ patch นะผมส่วนมากผมไม่ค่อยอ่าน patch แล้วใครอยากอ่าน patch ก็ไปอ่านเอาเลยนะผมว่ามัน nerf ปืนอะไรเอ่อ buff ปืนอะไรแล้วก็ nerf อะไรคือส่วนผมไม่ค่อยสนอยู่แล้วว่ามัน nerf หาอะไรคืออยากเล่นอะไรก็เล่นอะโอเคนะ โอเค เรามาดูส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับคลิปสอง season pass ทุก คลิปนะผมตั้งแต่ตั้งแต่เอ่อตั้งแต่ทำมานะก็คือส่วนของ Battle Pass เอง ว่ามันได้อะไรบ้างเข้ามาตกใจดิเชี่ยเนี่ยอะไรวะเนี่ยแผนที่กูหายไปไหนครับผมเพราะตั้งสตินะ ก็ภาคนี้ผมเข้ามามันจะเป็นหน้าแบบนี้กดตัว X นะผมเนี่ย ดู map เอ๊เป็นไง เพราะความขูดรีดขูดเนื้อแบบคูณสองนะครับผมโอเค ก่อนจะไปดูว่า ปืนใหม่มีอะไรบ้างเรามาดูวิธีการซื้อก่อนวิธีการซื้อของนี้ผมกดตัว R ขึ้นมา เข้ามาในกดตัว R ปุ๊บเขาจะเปลี่ยนใหม่นะผมเป็นอย่างแรกก่อน อย่างแรกก็เหมือนเดิมผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซี พี ก็สามร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทก็เริ่มต้น tier หนึ่งก็คือเริ่มเริ่มเก็บตั้งแต่เริ่มต้นนะผม ก็ปลดล็อกครบหนึ่งร้อยได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดปลดล็อกครบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย tier ก็ได้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ซี พี เอาไปซื้อซีซั่นหน้าต่อนะผม แล้วก็แบบพิเศษปกติอ่ะมันจะมีราคา สองพันสี่ร้อย ซี พี เพื่อปลดล็อก ยี่สิบสี่ เอ้ยยี่สิบ tier ยี่สิบห้า tier ยี่สิบห้า อันเอาไปปลดล็อกอ่ะเหรียญโทเค็นยี่สิบห้าโทเค็นลืมไปว่าภาคนี้เป็นโทเค็นแล้วนะ เขาเปลี่ยนใหม่เป็นสำหรับสำหรับซีซั่นนี้เปลี่ยนใหม่เป็นใช้จ่ายเงินนะผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะผมเป็นเงินใน Steam นะ โอเคมาใหม่สำหรับอันนี้นะผม ก็ ราคามันไอ้เชี่ยเมื่อกี้แม่งล่อสลุดเลยกดเข้าไปไม่กดแล้วนะราคามัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะผมมันใช้ ซี พี ซื้อไม่ได้นะผม หนึ่งพัน ถ้าใครมีตังก็ซื้อผมก็จะได้ตามนี้นะผมก็คือ บวกมาเป็นอีกเอ่อเขาให้มา ยี่สิบ โทเค็นนะผมแล้วก็เป็น unlock operator skin นะเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงคือถ้าเกิดซื้อมาคุณจะได้หมดนี่เลยเว้ยได้หมดนี่ก่อนเลยนะก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซี พี skin skin เอ็ม สี่ อันนี้สวยมากนะไปเห็นในไปขโมยคนในเกมมาเล่น แล้วเป็น Finish Move แล้วก็เป็นตัวละครใหม่ไอตัวละคร ของฝั่งไอไอเป็น exclusive ผมซึ่งแม่งเชื่อแม่งชื่ออะตอมโคตรเท่ เปียวนะใส่สูทผูกไท แล้วก็ไอ้ skin ที่เหลือนะผมที่มันเป็นสีทองโอเปอเรเตอร์ที่เหลือก็คือไอ้ทุก skin ของ Battle Pass นี้ผมเห็นปะตั้งแต่วาลิเลีย อาริฮันโด แล้วก็เฮียคนนี้ผมคือมันจะอยู่ในนี้เว้ย นี่ ถ้าคือคุณคุณปลดแบบพิเศษอ่ะคุณจะได้ไอเวนนี้ด้วยเอ้ย skin เซตนี้ด้วยโหกูอยากพายเฉยสีทองนะซึ่งสวยนะสวยนะดูโกดดูโกด ไง ดูโอ้โหมันเลื่อมแล้วก็ skin สุดท้ายก็ถ้าคุณปลดคุณไม่ได้พวก skin สีนี้ด้วยผมพวกสีทองดูดูหน้าเรียนโดแม่งเอ้ย สวยนะสวยนะสำหรับสีทอง เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยทุกตัวเลยนะผมทุกตัวที่มี skin ก็จะได้สีเป็น skin operator สีทองนะถ้าใครมีก็จัดเลยผม สวยสวยสวยส่วนฟาร่าเนี่ยฟาร่าก็มีสีทองนี่เป็นไง ไงเท่ปะ นี่ก็มีสีทอง อันสีทองวะ อันนี้สีทอง สวยสวยโอ้โห สำหรับใครมีใครใครมีตังก็จัดเลยผมสำหรับ สำหรับ Exclusive เอ่อ bundle นะผมไม่รู้ว่าจบซีซั่นนี้เขาจะหาวิธีมันจะแข่งขายอยู่หรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันถ้าใครกลัวว่าจะไม่ขายหรือชอบตัวมันก็กดไปได้ผมหนึ่งพันบาท ก็หนึ่งพันบาทก็ได้ได้ battle pass เลยนะแล้วก็ได้ตังค์อีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยด้วยนะโอ้เป็นไงคุ้มนะไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะใครไปตัดสินใจกันเอาเองนะผม โอเคส่วนของ battle pass ปืนใหม่ก่อน กระบอกแรกอือหือโคตรสวยนะครับผมกระบอกแรกมันก็คือ FJX IMPERIUM โอ้โหโคตรจะเท่ หรือคือ เอ็ม สองร้อยนี่เอง JTAC โอ้โหอ้าวกดผิด สวยอะ โคตรสวยยังไม่ได้ไปลองเล่นเลยนะยังไม่ได้ใช้เลยเพราะยังไม่ได้ปลดนะจะไปลองจากไหน โอเคนะสำหรับเอ่อ FJX IMPERIUM นะโอ้โหสวยปะ สวยดิยังไม่ได้ไปลองเล่นเลยว่ามันจะหนีบยิงติดมือหรือเปล่านะโอ้โหโคตรสวยเลย สำหรับปืนอีกกระบอกหนึ่งผมเป็นโหมดอยู่ในโหมด Battle Rifle นะซึ่งมันค่อนข้างจะเหี้ยมโหดนะผมนั่นก็คือ CRONEN SQUALL Squall เอออ่านอ่านยังไงก็เอออ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยผมภาษาอังกฤษกดหนึ่งนะมันเป็นปืน Battle Rifle ที่ยิงค่อนข้างจะโหดเหี้ยมมากอำมหิตมากเลยผมผมไปเก็บ ของเพื่อนมานะไปเก็บของคนในทีมมาผมก็ คือมันปืนที่ยิงค่อนข้างโหดเลยนะ โอเคเดี๋ยวจะมีคลิป อย่ามีคลิปวิธีอย่ามีคลิปยิงให้ดูนะว่ามันปืนมันยิงโหดจริงอย่าดูอย่าดู ดูดิเป็นไงมันคือ Battle Rifle นะเว้ยดูมันยิงดิ โอ้ผมโคตรชอบนะปืนนี้โหดโหดนี้โหด แล้วก็น่าจะหมดแล้วผมก็ปืนใหม่ก็อยู่สองกระบอกนะแล้วก็จะมีเดี๋ยวจะมีเข้าตอนช่วงกลางซีซั่นอีกกระบอกหนึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นปืนอะไรนะน่าจะเป็นเห็นเขาบอกเป็น Tec Nine นะผม อ่ะ แล้วก็วิธีปลดเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะก็คือ อย่างแรกเลยคือเราต้องซื้อก่อนเว้ย อย่างแรกคือต้องซื้อก่อน นี่ อย่างแรกเลยคือต้องซื้อก่อนเว้ย ราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะผม อย่างแรกคือต้องซื้อก่อน สมมุติถ้าเราปลดธรรมดาแล้วเราจะซื้อไอเวนี่ต่อได้ปะ อ๋อยังซื้อได้อยู่นะ เนี่ยถ้าแต่ผม เดี๋ยวนะ มันจะได้เงินสองพันแทนเหรอ ถ้าเกิดเรามุดปลดธรรมดาไปคือไอ้เงินอ๋อมันเงิน battle pass จะหายไปแล้วบวกมันมีเงินสองพันแทนนะผม ก็คือเรามี battle pass อยู่แล้วเราจะได้เงินสองพันสองร้อย ซี พี แทนนะ โอเคคุ้มคุ้มจะซื้อก่อนซื้อหลังก็คุ้มนะผม ครับแพ็คนี้นะก็ถ้าเกิดใครมีเงินก็แนะนำนะผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ โอเคมาส่วนวิธีการปลด วิธีการปลดผมเมื่อคุณซื้อแล้วอ่ะมันจะเห็นปะมันจะเริ่มที่ ซี วัน นะผม วิธีการปลดจะไป ซี ทู ซี ทรี ยังไงคุณก็ต้องปลด ซี วัน ก่อนนะผมมีเหรียญอยู่สองอัน สองอันนะ ซึ่งเหรียญอะหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเขาเรียกขอเรียกว่าหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งทวีปเหรอ ขอเรียกว่าหนึ่งช่องแล้วกันหนึ่งช่องเนี่ยมันจะใช้เหรียญทั้งหมดห้าเหรียญนะผมก็คือก็คือกดไปตึม ตึม แต่ผมหมดละตึมตึมตึมอีกค่ะอีกสามเหรียญพบปลดสามเหรียญนี้ครบละช่องนี้ครบใช่ปะเขาก็จะปลดล็อกสองฝั่งมาให้นะเว้ยก็คือ ซี ทู กับ C C ซี ทรี นะผม ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะได้ snipe ก่อนคุณก็ไป ซี ทู ปลดปลดใช้ห้าเหรียญปลดปุ๊บคุณก็มา ซี โฟร์ ใช้ห้าเหรียญเสร็จปลดปุ๊บคุณก็ได้ snipe มาถ้าคุณจะได้ปืนอันนี้ก็บอกนี้ก่อนคุณก็ใช้ปา ซี ที นะผม แล้วก็ใช้ห้าเหรียญเสร็จปุ๊บอันนี้ก็ใช้ห้าเหรียญปลดปุ๊บแล้วก็ใช้ห้าเหรียญเสร็จปุ๊บก็ก็ครบนะผมก็จะได้ครบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณเล่นทุกวันหรือเล่นจนครบนะผมคุณก็จะมีสิทธิ์ได้ทุกอย่างในนี้นะผมยกเว้นไอ้แพ็คนี้นะถ้าเกิดคุณไม่ได้ซื้อซื้อมันมานะ โอเควิธีการปลดมันก็มีแค่นั้นง่ายๆ easy นะ เออลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง ภาคนี้มี auto up ให้เลยนะเว้ยกดตรงเนี้ย เนี่ย คุณจะเปิดหรือปิดก็ได้นะผมก็คือถ้าเกิดเปิดไว้อะพอเหรียญมันขึ้นผมมันน่าจะกด up ให้เลยนะอันนี้ยังไม่ลองเหมือนกัน เนี่ย มันมันมัน auto unlock นะน่าจะใช่นะคือถ้าเปิด on ไว้นะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เข้ามาดูของคุณก็เปิด on ไว้คือเล่นๆไปอย่าแม่งก็ครบเองนะ สำหรับคนที่ผมชอบ feeling ในการกดเองผมก็ปิดไว้แล้วก็มานั่งกดเองนะ โอเคก็ไม่น่ามีอะไรนะผมสำหรับส่วนของ Battle Pass ก็น่าจะหมดแล้วส่วนของในนี้ก็ลองมาส่องเองครับผมซึ่งจะให้ดูทุกช่องก็ คงใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงสิบชั่วโมงสำหรับคลิปเนี้ย ก็เรามาส่องเองผมบอกแค่เฉพาะปืนใหม่แล้วก็วิธีการซื้อแล้วก็วิธีการปลดล็อกก็พอนะ โอเค โอเคส่วนต่อมามาดู shop กันคร่าวๆนะรับ shop อย่างแรกเลย คุณดูนี่เลยครับ โอ้โห โคตรมุ้งมิ้งนะผมสำหรับ skin น้องตุย เฟี้ยวนะผมเห็นแล้วในเกม ค่อนข้างจะล่อตีเลยทีเดียวตัวแม่งอย่างใหญ่เลยแต่ว่ามันน่ารักมากเลยดูดิ ส่วนใครสนใจก็มาจัดกันได้ผมกระเป๋าฉีกเพิ่มไปอีกนะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ สองพันสี่ร้อย ซี พี ก็หกร้อยกว่าบาท แล้วก็เป็นบูปินผมก็ยังไม่เห็นมีอันนี้เพิ่มอีกผมว่าเนี้ยเบสสุดถ้าใครใครชอบก็มาจัดกันได้ผม ในเกมนี้กูไม่กล้ายิงเลยเห็นแล้วอะก็ไม่น่ามีแล้วผมสำหรับเอ่อ market วันแรกนะสำหรับ shop วันแรกก็ไม่ค่อยมีมีแค่สองเอ่อสองอันที่เพิ่มเข้ามานะเอ้ยสามเห็นแค่นี้ ก็ใครอยากสนใจก็เข้ามาดูกันได้ผมโอเคสำหรับส่วน shop ก็มีอยู่แค่นี้ครับผมส่วนโอเปอเรเตอร์ผมแน่นอนเพิ่มมาสองตัวสำหรับซีซั่นนี้ก็คืออาริยันโดนะผมจากแคมเปญนะผมชอบเฮียกันมากเลย กับเจวาเลเรียนะผมนี่โอ้โหนี่ผมว่านี่นี่ผมก็ชอบนะนี่คือตัวละครโปรดของผมเลยนะผมถ้าใครได้เล่นแคมเปญนะผมคนต้องตกหลุมรักคนคนนี้นะผมซึ่งผมชอบมากกดใส่แม่งมาเลยเนี่ย
Again and drift back home in pieces.
เดี๋ยวรอ skin นะ skin ค่อนข้างเฟี้ยวอยู่ แล้วก็เจเอ้ยแล้วก็เฮียอะตอมนะผมซึ่งเฮียอะตอมก็ดูเฟี้ยวอะ แต่ว่าไม่มีเงินครับผมหมดตูดแล้วแห้งไงก็น่าจะเป็นทั้งหมดของ คลิปนี้นะผมผมไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มละ สำหรับวันนี้ผมขอต้องขอตัวกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามมาด้วยผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไอ้เฮียแม่งตีสามแล้วไปแล้วผมไปนอนแล้วบ๊ายบาย